บรรยากาศ วัดมะนาวนะครับ ใครมานะครับตอนนี้วัดมะนาว น้ำเต็มตลิ่งจริงๆอันนี้เป็นกุฏิหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับ ชายน้ำนะครับ ท้ายเขื่อนนะครับนี่น้ำเต็ม อันนี้เป็นศาลาที่เรานั่งพักกินข้าวกันนะครับตอนนี้ น้ำขึ้นมาหมดแล้ว ครับ นะครับอันนี้ถ่ายให้ดูนะครับ ตรงนี้ข้างล่างนี่ธรรมดาเป็นสนามหญ้านะครับนี่พายได้เลย นะครับเดี๋ยวเราไปนี่ศาลา วันนี้เรามาเที่ยววัดมะนาวนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ ใครไปใครมาก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ผักบุ้งนะครับ น้ำท่วมที่วัดมะนาวเป็นเวลา9วันแล้ววันนี้ นะครับผักบุ้งเต็ม แม่น้ำ นะครับร่มรื่นมากครับเป็นบรรยากาศที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับนี่ให้ดูกันไว้ ผมยังตกใจ นี่นะครับ ศาลานี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับ ที่โบสถ์นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณชายน้ำทั้งหมดนะครับนี่ชายน้ำทั้งหมด ร่มรื่นมากครับ ใครมาวัดมะนาวตอนนี้มีเรือบริการนะครับ มีพี่ใจดีพายให้ นี่นะครับอันนี้เป็นโบสถ์ สวยงามมากครับ น้ำท่าเต็มอุดมสมบูรณ์ สุดยอดครับ บรรยากาศแบบนี้ นะครับ โบสถ์ที่เราไว้บวชพระนะครับ ธรรมดาจะมีต้นไม้เยอะนะครับตอนนี้ปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับให้โล่งโปร่งสบาย นะครับ จะมารีบมานะครับมาเที่ยวกันที่วัดมะนาวนะครับ ตอนนี้น้ำท่าโอเคเลย นะครับตอนนี้ผม พาทัวร์รอบวัด เป็นบรรยากาศที่หายากนะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดี เพื่อนๆที่ว่างนะครับแนะนำเลย มาเที่ยววัดมะนาวกันนี่นะครับ ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เพื่อนๆน่าจะไม่ค่อยได้มานะครับเป็นอีกมุมหนึ่ง บรรยากาศตอนนี้ร่มรื่นมากนะครับ เงียบสงบ มาเที่ยวกันครับวัดมะนาว มุมนี้สวยเลยมุมนี้สวย
เห็นไหม
สุดยอดเลยพี่
ออกได้พิพิธภัณฑ์เลย
ออกได้เลย
ได้เรือจอดได้
สุดยอด นี่นะครับ
จะลงไทยตรงไหนบ้างหาวิวว่า
ไปหน้าพิพิธภัณฑ์ดีกว่าพี่
อ๋อได้ได้
exclusive สุดๆนะครับนี่พาไปทัวร์เลย รอดเลยนะ ปึ๊บ นี่นะครับลอดต้นไม้เลยนะครับนี่ ให้ดูกันไปเลยนะครับ ธรรมชาติขนาดไหน ปึ๊บนี่โอเค มุมนี้ นะครับ ผมเห็นวัดมะนาว มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ผมเลยมาเก็บภาพให้เพื่อนสมาชิกที่ อยู่ทั่วประเทศนะครับได้รับรู้กัน นานๆนานๆครั้งนะครับจะมีก็คือ10 ปีจะมีครั้งนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ ใครไม่มาก็เก็บภาพดูนะครับ ส่วนใครที่อยากมานะครับมาได้เลยนะครับ เรามาเก็บ ประสบการณ์ดีๆที่วัดมะนาว อย่าพลาดนะครับ10 ปีมีครั้ง นะครับอันนี้รอบวัดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนนะครับถนนหน้าวัดถนนหน้าวัดนะครับ ถนนหน้าวัด ผมบอกเลยนะครับเป็นบรรยากาศที่สุดยอดนะ ไม่คือแบบ ถ้าคุณไม่มาเนี่ยผมบอกเลยว่าพลาดนะ ใครมีเวลาว่างมาได้เลยอันนี้เป็นถนนที่เราจะเดินเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะตรงเข้าไป นะครับ อันนี้จะเป็นเมนนะครับตรงนี้เป็นเมน ธรรมดาถ้าเป็นถนนนะฮะ เราก็จะเดินขึ้นไปนะครับ แต่วันนี้พิเศษก็คือน้ำท่วมนะครับพี่เขา พายเราเที่ยวนะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับเป็นสวนเกษตรของหลวงพ่อนะครับ ปลูกผักทั้งหมดนะครับนี่ตรงนี้ นะครับนี่ทางเดิน นะครับเห็นไหมครับพิพิธภัณฑ์นี่ ได้รวบรวมสิ่งของมีค่า นะครับนี่สุดยอดไม่สุดยอดคุณดูเอาแล้วกัน Exclusive สุดๆนี่ ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์จริงๆ นี่นะครับพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อโบย นี่ทางจะไปวิหารนะครับ ต้องมานะครับ ใครว่างต้องมาผมบอกกันได้เลย สุดยอดจริงๆ
อ๋อหาเก้าอี้สักตัวนั่งอะนะ
โอ้โหเยี่ยมเลยพี่
นะนั่งถ่ายสบายเลยอะ
นี่นะครับมะนาวดกมากนะครับ นี่นะครับมะนาว ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์จริงๆนู่นเลยครับ เดี๋ยวเราจะวนเข้าไป หน้าวิหารนะครับ10 ปีมีครั้งนะครับต้องมานะ ใครว่างต้องมา
ขึ้นไปถ่ายบนนู้นว่า ป้ายอะป้าย
ได้เลยครับพี่
ซูมมานะ
นี่เหรอครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ถ่ายแล้วครับ
พอแล้ว วนรอบ
นี่นะครับ นี่ประตูด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะวนนะครับเดี๋ยวให้พี่วนไปที่วิหารอีกรอบหนึ่ง พี่วนเลย ดูกันยาวๆไปเลยนะครับนี่ นะครับนี่ มุมนี้คือสุดยอด Exclusive
เป็นเรือนะฮะ
ไม่มานี่พลาดครับผมบอก นี่นะครับมุมนี้ สุดยอด
หน้าวิหาร นะ